ทุกคำถามมีคำตอบกับครูดานิ dani soap Expert นะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ถามคำถาม มาให้ครูดานิได้อัดคลิปมากมายมหาศาลเลยนะคะครูดานิอัดคลิปทุกวันเลยนะคะ เพื่อที่อยากจะมาตอบให้สำหรับแฟนๆทุกท่านนะคะ FC ทุกท่านเลยนะคะคำถามของคุณมีประโยชน์มากมายสำหรับคนที่ยังทำสบู่ไม่เป็นสำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานในเรื่องของการทำสบู่นะคะครูดานิก็จะมาตอบให้นะคะครูดานิเอาคำถามของคุณนะคะ ทุกคำถามทุกคำพูดพิมพ์ลงมาแล้วก็มาเป็นข้อมูลในการ ตอบให้สำหรับคุณนะคะ เอามาแบบไม่ได้ตัดตอนอะไรเลยนะคะนะ คำถามนี้เป็นของพี่หมูค่ะจากจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ พี่หมูถามครูดานิมาแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะครูดานิหนูได้ลองทำสบู่ใช้เองแล้วนะคะ โอ้พี่หมูครูดานิเรียกพี่หมูเขาแต่แทนเขาแทนตัวเองว่าหนูนะก็โอเค หนูจะแทนครูดานิจะแทนตัวด้วยหนูเช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีค่ะครูดานิหนูได้ลองทำสบู่ใช้เอง ด้วยการดูจากช่อง YouTube แล้วให้เพื่อนๆและญาติๆใช้ ปรากฏว่าเขาชอบกันมากเลยค่ะ เลยสนใจที่จะทำขาย แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร อยากให้ครูแนะนำสำหรับมือใหม่หัดทำค่ะ โห ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณหมูนะคะ คุณหมูจากปราจีนบุรีนะคะ คุณหมูรู้ไหมคะว่าคำถามของคุณหมูเนี่ยถามครูดานิเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ คือ ครูดานิก็เป็นค่ะ ตอนที่เริ่มต้นทำสบู่ใหม่ๆครูดานิไปดูในช่อง YouTube นะคะ มีคนสอนทำสบู่เยอะแยะมากมายครูดานิก็หัดลองทำนะคะ คุณรู้ไหมคะครูดานิหัดลองทำครั้งแรกเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะคะครูดานิทำสบู่ครั้งแรกคือสบู่ ขมิ้นค่ะครูดานิทำสบู่ขมิ้นนะคะ ซื้อเบสมา1กิโลซื้อน้ำหอมมา1ขวดแล้วก็ลองมาหลอมเทหลอมเท ด้วยความที่เราทำไม่เป็นไงคะครูดานิใส่สมุนไพรไปเยอะมากเลย พอใส่สมุนไพรไปเยอะมาก ปรากฏว่าสบู่ที่ทำออกมาค่ะ มันนิ่ม นิ่มขยำแบบเป็นก้อนๆเลย แต่ก็ด้วยความภูมิใจของตัวเองอะค่ะว่าเราทำครั้งแรกนะคะ ก็ใช้อย่างมีความสุขนะคะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของครูดานิที่เริ่มต้นสนใจทำสบู่ค่ะ ก็เหมือนคุณหมูอะค่ะ คุณหมูเช่นเดียวกันนะคะ ที่เอาไปลองทำแล้วให้เพื่อนใช้ให้ญาติใช้แล้วเขาชอบ เลยสนใจที่อยากจะทำขายนะคะ คุณหมูให้เริ่มต้นแบบนี้ค่ะ คุณจะต้องเรียนรู้การทำสบู่นะคะ คุณจะต้องทำตัวเองให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำสบู่นะคะ เพราะอะไรถ้าคุณอยากจะทำสบู่ขายนะคะ การที่เราทำสบู่ขายอ่ะคุณจะต้องสามารถตอบปัญหา ให้ลูกค้าได้นะคุณเชื่อไหมคะ ถ้าคุณเรียนรู้การทำสบู่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมุนไพรเรื่องของสารสกัดเรื่องของน้ำหอมเรื่องของการเทสบู่เรื่องของการทำไมทำสบู่ออกมาแล้วมันนิ่มทำไมทำสบู่ออกมาแล้วฟองน้อยทำไมทำสบู่ออกมาแล้วใช้แล้วผิวแห้งปัญหาพวกนี้มันจะถามเข้ามาหาคุณคุณจะต้องเรียนรู้มานะคะเพื่อตอบปัญหาพวกนี้ให้กับลูกค้าของคุณเวลาคุณขายสบู่ไปก้อนหนึ่งมันมีปัญหามาหาคุณแน่นอนพี่คะ สบู่ก้อนนี้พี่ใส่สมุนไพรอะไรคะแล้วมันมีสรรพคุณอะไรคะ ถ้าคุณไม่รู้เรื่องสมุนไพรคุณจะตอบได้ไหม คุณจะตอบแบบอึกอึกอักอักอึกอึกอักอักอึกอึกอักอักถูกต้องไหมคะ ทำให้คนซื้อสบู่ของคุณอ่ะเขาไม่มั่นใจคนขายยังอึกอึกอักอักเลยไม่แน่ใจเลยเขาก็จะไม่กล้าซื้อเขาก็จะซื้อแบบไม่มั่นใจเขาก็จะบอกว่าวิแล้วฉันไปใช้แล้วจะได้ผลไหมนะถูกต้องไหมคะสิ่งที่คุณหมูจะต้องทำจะต้องเรียนรู้เลยคุณจะต้องเรียนรู้วิธีการทำสบู่ค่ะซึ่งนะคะวิธีการทำสบู่ครูดานิสอนในคอร์สบุฟเฟ่เครื่องสำอางนะคะสอนนะคะในคู่มือการทำสบู่ให้กับคุณนะคะคุณลงคอร์สบุฟเฟ่หรือคุณจะซื้อคู่มือจากครูดานิไปก็ได้ศึกษาเรียนรู้นะคะแล้วลงมือทำศึกษาอย่างตรงจุดอย่าลองผิดลองถูกค่ะนะคะอย่างตรงจุดแล้วคุณจะสามารถตอบปัญหาให้กับลูกค้าของคุณได้แล้วเขาจะเชื่อมั่นในตัวคุณค่ะเพราะ สูตรสบู่ใครๆก็คิดได้เข้าใจไหมคะสูตรสบู่ใครๆก็คิดได้คุณก็สามารถคิดสูตรสบู่ที่เป็น สูตรของคุณได้แต่ความรู้ที่อัดแน่นในตัวคุณที่คุณจะต้องไปตอบให้กับลูกค้าของคุณไม่มีใครสามารถเลียนแบบคุณได้ค่ะคุณจะต้องเรียนรู้วิธีการทำสบู่เรียนรู้เรื่องของสมุนไพรการเรียนรู้ไม่จำเป็นจะต้องไปลงมือทำการเรียนรู้คือการหาข้อมูลศึกษาอ่านและลงมือทำในสิ่งที่คุณสนใจในสูตรของคุณในสินค้าของคุณสมมุตินะคะครูดานิจะยกตัวอย่างสมมุติคุณพี่หมูนะคะคุณน้องหมูเนี่ยนะคะทำสบู่น้ำมันสบู่กลีเซอรีนสูตรนี้เป็นสบู่กลีเซอรีน มะนาวนะคะใส่สารสกัดมะนาวลงไป คุณพี่หมูจะขายสบู่ก้อนนี้ยังไงคะ นะคะพี่หมูคะหนูอยากได้สบู่ มะนาวสักก้อนหนึ่งของพี่มาลองใช้ดูพี่คะมะนาวมีสรรพคุณยังไงคะและหน้าอย่างหนูเนี่ยใช้สบู่มะนาวของพี่สิวจะขึ้นไหมคะหน้าอย่างหนูเนี่ยใช้สบู่มะนาวของพี่เนี่ยมันจะแพ้ไหมคะมันจะคันไหมคะสบู่มะนาวของพี่หมูเนี่ยช่วยทำให้ฝ้าหนูหายไหมคะถ้าลูกค้าถามพี่หมูมาแบบนี้พี่หมูจะตอบยังไง ถ้าพี่หมูมีความรู้เรื่องสบู่ โอ้ยคุณน้องคะนะกรณีที่หนึ่งถ้าพี่หมูมีความรู้เรื่องสบู่พี่หมูจะตอบแบบนี้ค่ะคุณน้องคะ มะนาวนะคะมันมีเรื่องของมันมีสรรพคุณเรื่องช่วยในเรื่องของผลัดเซลล์ผิวค่ะมันมีสรรพคุณในการลดฝ้าอ่อนๆค่ะมันมีสรรพคุณในเรื่องของฆ่าเชื้อสิวค่ะคุณน้องถ้าคุณน้องใช้สบู่มะนาวสูตรนี้ของพี่นะคะนอกจากพี่จะใส่มะนาวลงไปแล้วพี่ยังใส่นะคะ วิตฮาเซลลงไปด้วยค่ะคุณน้องนะคะมันไม่ใช่มะนาวอย่างเดียวนะคะมันช่วยลดสิวด้วยนะคะวิตฮาเซลเนี่ยมันช่วยลดสิวและที่สำคัญนะคะพี่ใส่น้ำผึ้งลงไปด้วยค่ะคุณน้องน้ำผึ้งนะคะมันช่วยปลอบประโลมผิวของคุณน้องนะคะไม่ว่าคุณน้องจะบอกตัวเองว่าผิวหนูแห้งนะคะพี่หนูจะใช้สบู่มะนาวของพี่ได้ไหม ไม่มีปัญหาเพราะพี่ใส่น้ำผึ้งลงไปค่ะน้ำผึ้งนะคะมันช่วยปลอบประโลมผิวของคุณน้องค่ะ น้องอาจจะแห้งระดับไหนก็แล้วแต่เมื่อใช้สบู่สูตรนี้ของพี่ไปนะคะความแห้งของน้องจะหายไปนะคะรูขุมขนที่มันฟางของคุณน้องมันก็จะเล็กลงทันทีถ้าคุณน้องใช้สบู่ก้อนนี้ของพี่ค่ะ มองเห็นภาพยังคะพี่หมูนะคะแต่ถ้าพี่หมูถ้าลูกค้าถามพี่หมูมาแล้วพี่ไม่มีความรู้ในเรื่องการทำสบู่ไม่มีความรู้ในเรื่องของการสารสกัดเลยพี่หมูจะตอบยังไงคะ พี่ก็ไม่แน่ใจเลยนะคะคุณน้องเนี่ยแต่พี่ศึกษามาว่า เนี่ย มะนาวอ่ะเขามีตัว ทำให้แบบว่าทำให้หน้าขาวมะนาวอ่ะช่วยลดฝ้าและหน้าขาวพี่ก็ลองใช้มาแล้วหน้าพี่ก็ขาวนะคะแต่พี่ก็ยังไม่มั่นใจว่ามันจะช่วยลดสิวหรือเปล่ามันจะช่วยลดรูขุมขนหรือเปล่าอ่ะน้องเราไปลองใช้ดูนะคะแล้วมาบอกพี่เห็นไหมคะคุณเสียลูกค้าเลยเพราะลูกค้านะคะเขาจะไม่มั่นใจในตัวคุณคนใช้คนทำยังไม่มั่นใจเลยแล้วเมื่อเขาซื้อไปเขาจะมั่นใจได้อย่างไรนะคะอันนี้ก็เป็นคำตอบเป็นแนวทางวิธีการนะคะสำหรับนะคะคนที่เริ่มต้นนะคะอยากจะทำสบู่ขายคุณจะต้องเรียนรู้วิธีการทำสบู่คุณจะต้องเรียนรู้นะคะขั้นตอนการทำสบู่คุณยึดเป้าไปเลยคุณอยากจะทำอะไรสบู่กลีเซอรีนเรียนรู้การทำสบู่กลีเซอรีน เรียนรู้การทำเบสค่ะแล้วก็ผลิตออกมาผลิตออกมาผลิตออกมาลงมือทำลงมือทำใส่สูตรนู้นสูตรนี้นะคะแล้วคุณจะขายได้เพราะการลงมือทำมันเป็นการเรียนรู้ที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนเลยค่ะครูดานิผ่านมาแล้วค่ะครูดานิออกมาพูดได้เต็มปากว่าตัวเองเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้ชำนาญในการทำสบู่เพราะอะไรครูดานิลงมือทำตลอดเวลาไม่มีหยุดนะคะเรียนรู้ศึกษาหาข้อมูลและลงมือทำครูดานิเลยพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญใครจะซื้อกับสบู่กับครูดานิไม่มีพลาดคุณใช้แล้วเห็นผลแน่นอนเพราะครูดานิใช้และทำเองด้วยตัวเองค่ะทุกก้อนทุกสูตรนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับพี่หมูนะคะจากปราจีนบุรีนะคะ เอาไปลองทำดูเอาไปลองใช้ดูนะคะวิธีการนี้คุณพี่หมูนะคะสามารถทำสบู่ใช้เองได้นะคะถ้าคุณพี่ยังทำไม่เป็นหรือยังบอกตัวเองว่าหนูยังไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญหนูยังไม่เป็นผู้ชำนาญศึกษาค่ะศึกษาศึกษาศึกษาและลงมือทำนะคะแล้วเจอกันใหม่ในรายการทุกคำถามมีคำตอบกับครูดานิsoap Expert ค่ะ